ว่าด้วยเรื่องของดราม่ายูทูบเบอร์นะคะที่ชื่อว่าน้องพลอย กับทหารมีไว้ทำไมเนี่ยวันนี้สสก้าวไกลเขาออกมาซัดกองทัพนะคะทุกคนบอกว่าหยุด หยุดโหนทหารชายแดนจ้ะ มีการท้าทายกันด้วยว่ากล้าเปล่า กล้าให้ไปถ่ายบ้านลุงตู่ปะล่ะ โดยวันนี้คุณจิรัฏฐ์ทองสุวรรณนะคะสสฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการการทหารของสภาผู้แทนราษฎร ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่คุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกกระทรวงกลาโหมออกมาพูดถึงกรณีของน้องพลอยพลอยไพรินขออภัยพลอยไพลินหรือพี่กับพลอยที่เป็นยูทูบเบอร์ถ่ายทำคลิปทหารมีไว้ทำไมซึ่งนี่ก็เพิ่งจะ EP แรกเท่านั้นเองนะคะ EP 1 ตอนลองใช้ชีวิตเป็นทหารชายแดนเหนือ3ขออภัยลองใช้ชีวิตเป็นทหารชายแดนเหนือ3วัน2คืนไทยเมียนมา ทำนองแบบคือที่คุณจิรายุแกให้สัมภาษณ์เนี่ยนะคะ ทำนองแบบว่าหลายกระทรวงอ่ะก็ทำประชาสัมพันธ์กันปกติปะล่ะ หากทำออกมาแล้วเป็นผลบวกอ่ะก็ถือว่าเป็นประโยชน์ไหมล่ะทีนี้คุณจิรัฏฐ์แกก็เลยบอกว่าถ้าทุกหน่วยงานราชการเนี่ย ทำแบบที่คุณจิรายุอ้างได้หมดเนี่ย งบแผ่นดินที่ใช้คงมหาศาล อันนี้ไม่ได้เข้าข้างนะคะแต่แอนก็แค่รู้สึกว่า คือที่คุณจิรายุพูดอะ มันก็เหมือนจะมีมูลถูกอยู่ไหมว่า เขาก็ใช้งบ PR กันทั้งนั้นไหม หรืออาจจะแบบ ไม่ได้ทั้งหมด ซึ่งคุณจิรัฏฐ์เลยบอกว่าถ้าทุกหน่วยอันนี้ก็พูดถูกอีกถ้าทุกหน่วยงานราชการ เอางบมาทำ PR หมดอะมันก็มหาศาลจริงอะนะ ก็ต่างคนต่างแอนว่าก็มีมุมถูกอยู่แหละ ทีนี้ กองทัพควรตอบเรื่องทหารมีไว้ทำไมเนี่ยด้วยการกระทำไหม ไม่ใช่โหนทหารชายแดนหากินเงินเดือนพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยน้อยมากงานก็หนักยังใช้ลาใช้ล่อใช้ม้าขนส่งเดินทางอยู่เลยโอ้ คลิปที่น้องพลอยทำเนี่ยควรเอาไปให้บรรดาในพลเนี่ยดู สภาพห้องพักทหารชายแดนบนดอยเนี่ย น่าหดหู่มากเมื่อเทียบกับงบประมาณกองทัพปีละเกือบ 200,000 ล้านบาท แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งในคลิปของน้องพลอยเนี่ยนะคะที่ชี้ไปที่ฝั่งตรงข้ามซึ่งเป็นพื้นที่ทหารนะว่า ปรากฏว่ามีถนนตัดไปจุดเฝ้าระวังของเขาใช้เวลา15นาทีจากทางขึ้นแต่ทางฝั่งไทยเนี่ยจ้ะต้องเดินเท้า2ชั่วโมง ไหนว่าหน้าที่ทหารตามแนวชายแดนสำคัญ นายพลทั้งหลายของกองทัพของกลาโหมเนี่ยดูแลคนสำคัญแบบนี้หรือ และร้อยเอกหญิง2คนตอบคำถามนี้ไปแล้วว่าทหารมีไว้ทำไม มีไว้อำนวยความสะดวกให้ยูทูบเบอร์ ฝากตั้งคำถามถึงคุณสุทินที่บอกถ้ามาขอถ่ายทำเนี่ยกองทัพก็ต้องอำนวยความสะดวก ขอตั้งคำถามว่าทหารหญิงยศร้อยเอก2คนที่ไปถ่ายทำด้วยกับคุณพลอยไพลินเป็นทหารชั้นสัญญาบัตรเดินทางจากกทมบินไปเชียงใหม่พาไปขึ้นเขาเสร็จเนี่ยก็บินไปจังหวัดปัตตานีต่อ ถ้าคุณจิรัฏฐ์แกขอไปถ่ายทำบ้างเนี่ยกองทัพหรือคุณสุทินเนี่ยจะอนุญาตพร้อมอำนวยความสะดวกเหมือนเคสของคุณพลอยไพลินไหม คุณจิรัฏฐ์บอกว่าอยากไปถ่ายทำหลายที่เลยจะอนุญาตไหมอาทิ คอนโดสำหรับนายพลแถวเกียรติกาย มี18ชั้น1ยูนิต กว้าง94ตารางเมตร3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องรับแขกที่จอดรถห้องละ2คัน จะไปดูที่อยู่ราคาเป็นล้านเนี่ยหรูหราแค่ไหนนายพลอยู่กันอย่างไรมีการแอบปล่อยให้ใครเช่าหรือไม่ สถานที่จะขอเข้าไปถ่ายทำต่อมาคือที่ไหนรู้ไหมคะ สนามกอล์ฟจ้ะ สนามกอล์ฟการตรัสหรือสนามงูอยู่ใจกลางรันเวย์สนามบินดอนเมืองเลย สนามเนี้ย เหล่านายพลชนชั้นนำเนี่ยเข้าไปใช้บริการเป็นสวัสดิการภายในไม่ให้คนนอกเข้า คุณจิรัฏฐ์บอกว่าในฐานะพลเรือนธรรมดาเนี่ยขอเข้าไปถ่ายทำได้ไหม อยากจะไปดูว่าเครื่องบินน่ะจะติดหัวขนาดไหนตอนวาดวงสวิง <laughs> คุณสุทินคุณจิรายุหรือกองทัพรบกวนแจ้งด้วยว่าติดต่อขออนุญาตที่ใครจุดไหนและในเมื่อคุณพลอยไพลินเนี่ยพาไปดูที่หลับที่นอนของทหารชายแดนก็เลยอยากจะขอเข้าไปทัวร์ถ่ายทำบ้านพักลุงตู่ อดีตนายกในฐานะองคมนตรีได้ไหมอันนี้คุณจิรัฏฐ์ถามนะคะ แอนเนี่ยก็คงจะไม่กล้า แต่คุณจิรัฏฐ์บอกว่าขอไปถ่ายทำได้ไหม คุณสุทินจะตอบเอง หรือให้คุณจิรายุออกมาตอบ ได้หมดถ้าสดชื่น เขาไม่ได้พูดขนาดนั้นเขาแค่พูดว่า คุณสุทินจะตอบเองหรือให้คุณจิรายุออกมาตอบก็ได้ กล้าอนุญาตไหม จะอำนวยความสะดวกให้หรือเปล่า งบลักษณะเนี้ย ไม่ค่อยโผล่ให้เห็นตามหลักการสภาสามารถตัดทิ้งได้งบ PR ไม่รู้กองทัพไปแอบไปซ่อน ไว้ตรงจุดไหนของงบรัฐ ยิ่งปีนี้งบ67เนี่ยยิ่งไม่เห็นเลยนะมีแต่ของงบกองทัพเรือที่โชว์หราเลยว่าเป็นงบรายจ่ายอื่นค่าใช้จ่ายปฏิบัติการจิตวิทยา ของโครงการเสริมสร้างความเข้าใจและประสานความร่วมมือวงเงินเท่าไหร่รู้ไหมคะทุกคน <coughs> เกือบ8ล้าน 7,951,500 บาทโดยพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผบ.ทร.เนี่ยเป็นคนชี้แจงเมื่อถูกกรรมาธิการงบประมาณถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า เป็น I.O. เชิงบวกเพื่อเทิดทูนสถาบันไม่ได้ทำ I.O. เชิงเนกาทีฟหรือเชิงด้อยค่าแบบที่ทำกัน เป็นผบ.ทร.คนนี้ที่ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนคุมทีม I.O. ด้วยตัวเองผมได้เห็นคลิปของทร.ซึ่งในคลิปนั้นเห็นผบ.ทร.คนนี้บรรยายบนเวทีพร้อมกับการฉายสไลด์ PowerPoint ประกอบ หลายหัวข้ออาทิการสื่อสารกับสาธารณชนกองประชาสัมพันธ์สลกทรกองประชาสัมพันธ์กพรทร ทีมโฆษกกองทัพเรือรวมถึงทีม I.O. ด้วยเป็นต้น คือ point ท่อนนี้แอนคิดว่านะคุณจิรัฏฐ์คงอยากจะบอกว่า เนี่ยทลเขาก็โชว์เลย ว่าเขามีงบ เรียกว่าเป็นประชาสัมพันธ์ก็แล้วกันนะ แต่เขาก็ใช้คำว่า IO แหละเป็น IO เชิงบวก ไม่ใช่เชิง negative หรือเชิงด้อยค่าแบบที่ทำกัน ทีนี้คำถามที่คุณจิรัฏฐ์แอนคิดว่าเขาคงอยากจะถามนะว่าเนี่ย งบตรงเนี้ยที่เหมือนเป็น PR ไปอยู่ตรงส่วนไหนหรอ เพราะเขาไม่เห็นเหมือนกับของทลเลยที่แบบเขาเปิดเผยเลยนะ อะไรประมาณนี้แต่ที่แน่ๆสิ่งที่อยากรู้เหมือนกันก็คือ กล้าให้ไปถ่ายบ้างไหมล่ะ เอางี้ point ของคำว่าทหารมีไว้ทำไมเนี่ย เขาไม่ได้ถามในเชิงเหมือนไปดูถูกทหารอะไรแบบนั้นนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับทหารชั้นผู้น้อยทหารที่เขาทำหน้าที่ที่เป็นทหารอย่างแท้จริง คำว่าทหารมีไว้ทำไมเนี่ยเป็นในเชิงประชดประชันกระทบกระเทียบเหน็บแนม ทหารที่ไม่ได้เป็นทหารอาชีพ คือเหมือนว่าคุณเป็นทหารนะแต่คุณมาเล่นการเมืองแล้วก็เขาเอาไว้พวกแบบพวก ทหารแบบนายพลอะไรทั้งหลายที่แบบ เหมือนไม่ได้ทำอาชีพที่เป็นทหารที่เป็นรั้วของชาติอะไรแบบนั้นเขาก็เลยเหมือนกระทบกระเทียบแหละว่าแบบทหารมีไว้ทำไมเฮ้ยยูแบบ ทหารปกป้องชาติไหมแต่คุณมาเล่นการเมือง อะไรประมาณนั้นนะคะแต่นี่แหละวันนี้มันก็เลยกลายเป็นดราม่าแบบนี้ขึ้นมาอ่ะเพราะฉะนั้นก็รอดูว่าคุณจิรัฏฐ์ถาม แล้วจะใครจะตอบเพราะว่าคุณจิรัฏฐ์บอกว่าได้หมดนะคุณสุทินก็ได้คุณจิรายุก็ได้อ่ะเดี๋ยวรอดูว่าจะมีคำตอบออกมาหรือเปล่ากับการขอไปถ่ายทำบ้านลุงตู่นะคะทุกคน